ไม่ใช่ เออไม่ใช่อัตตกิลมถานุโยคฝั่งขวา ไม่ใช่กามเซโยคฝั่งซ้าย ไม่ใช่กามฝั่งซ้ายไม่ใช่อัตตะฝั่งขวา ไม่ใช่อยู่ตรงกลาง ไม่ใช่อะไรที่เป็นภพ มันจะมีตรงไหนที่ฉันทะมันพอใจตรงไหนก็ไม่เห็นมัน พอดูก็มันไม่มีจริง ไม่มีผู้ดูไม่มีผู้สิ่งที่ถูกดู ไม่มีฉันทะเข้าไปถือเอา เฮ้ยแล้วมันไม่มีจนนะเข้าไปถือเอา มันไม่พอใจเข้าไปถือเอามัน ดู ก็ดูไม่มีอะไรว่ะผู้ดูไม่มีผู้ถูกดูไม่มีสิ่งที่ถูกดู สักแต่ว่า มันเป็นเป็นเงาเงาแค่นั้นเอง ผู้เห็นก็เป็นเงาเงาผู้รู้เป็นเงาเงาผู้ถูกรู้เป็นเงาเงา ที่วิ่งออกของข้างตาเนี่ย มันไม่จับจองเอาภพแล้วภพมันจะมีได้ยังไง มันชาติมันจะเกิดยังไงนี่มันถือ มันถือก็เพราะมันมี มีมันก็ไม่มีแหละมีไปมันก็ไปเลย เร็วมาก มันเดินทางเร็วยิ่งเลย ทุกตัวเลยโอ้ ไปดูศูนย์กลางนี่ไปดูขันธ์ห้าเลยไปดูฉันทราคะในขันธ์ ไม่มีรูป ไม่มีสัญญาไม่มีวิญญาณไม่มีเวทนา ผ่านพวกนี้ไปแล้วมันไม่มีอะไร ไม่ต้องไปจ้องทำอะไรจ้องก็พิษพอจ้องเป็นฉันทราคะ เป็นสมาธิฉันทราคะ ปัญญาฉันทราคะรู้ฉันทราคะ เฮ้ย ไม่สงสัยสงสัยฉันทราคะ โอ้เห็น เห็นอะไรแบบไม่เห็นเห็นแบบไม่เห็นรู้แบบไม่รู้ ดูแบบไม่ต้องดู ไม่ต้องดูอะไรดูนานไม่ได้แค่ที่ไปเลย แค่นิดนึง เป็นฉันทราคะในอารมณ์ที่แช่ แช่ไม่ได้ดูไม่ได้จำไม่ได้มองไม่ได้ รู้ไม่ได้ ขืนรู้ขึ้นมาเป็นภพทันทีเลยเป็นชาติเลย เกิดภพที่ไหนชาติที่ไหนดับไม่มีดับมันไม่มีดับมันไม่มีสลายมันไม่หายไปเลย เพราะมันไม่มี หาผู้เห็นไม่มีหาผู้รู้หาผู้ดูไม่มี เอ๊ะเราจะไปทำอะไร ก็เลยไม่สงสัยจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรโอ้ยที่เขาอีกคนหนึ่งไอ้ที่สอนกันมาน่ะ คนละเรื่องเลยว่ะ เออ มันวิ่งไปอย่างเงี้ย มันผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไร ไม่มีผู้จับจองไม่มีผู้จองไม่มีผู้จำ เพราะไม่มีฉันทะ ไม่มีกามฉันทะ ไม่มีธรรมฉันทะ ธรรมฉันทะก็ไม่ปรากฏกามฉันทะไม่ปรากฏ พอไม่ปรากฏก็ไม่รู้จะหาอะไรเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ไม่ปรากฏ ไม่มีปรากฏการณ์ไม่มีผู้ปรากฏการณ์ไม่มีถูกปรากฏการณ์ เลยไม่มีการปรากฏของการปรากฏการณ์และไม่ปรากฏการณ์ การมันก็ต้องมีกาลเทศะมีเวลา มันไร้การเป็นอากาลิการอากาลิโก มันน่าอัศจรรย์ คำพุทธเจ้านี่อัศจรรย์ แต่ก็ไม่มีผู้อัศจรรย์ไม่มีผู้ถูกอัศจรรย์ไม่มีอัศจรรย์ อัศจรรย์ก็ยังมีฉันทราคะอัศจรรย์อยู่ว่า แล้วมันทำลายอะไรอะไรโอ้ ไม่มีทำลายอะไรอะไรทำลายก็สักแต่ว่าคำพูด ไม่มีสมมุติจะทำลาย เพราะถ้ามีสมมุติว่าทำลายก็ยังมีฉันทราคะในการทำลาย ไม่มีทำลายไม่มีผู้ถูกทำลายไม่มีการทำลายอะไรอะไรในอะไรอะไร เลยไม่มีอะไรในอะไรอะไรในอะไร
ตะขาบอาจารย์ ตะขาบเหยียบอาจารย์ นี่
เลยไม่เห็นจะข่าวก็ไม่เห็นมันมีอะไร เลยไม่เห็นตัวอะไร ไม่เห็นจริง ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอะไร ถ้ากัดก็ไม่ต้องกัดอะไร ไม่ขวดอะไรกัดอะไรก็ไม่กัด โอ้ยตัวสุดท้ายของเรื่องมันอยู่นี่เองอาจารย์หนึ่งเอ้ย
ครับ
อยู่ที่ฉันทราคะนี่เอง พอดึงไอ้หมอนี่ออกมาแล้วมันมีอะไร ไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีอะไรไม่ไปไม่มีมาไม่มีซ้ายไม่มีขวาไม่มีบนไม่มีล่างไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบัน สิ่งทั้งหลายอยู่ที่ที่เดียว มีถ้ามีฉันทราคะไปยึดหมด ไม่รู้จะยึด เพราะผู้ยึดไม่มีผู้ถูกยึดไม่มี สิ่งที่ยึดไม่มีมันมีอะไร รูปทั้งหลายมีอย่างเก้อเก้อเสียงมีอย่างเก้อเก้อ การกระทำก็มีอยู่อย่างเก้อเก้อ ไม่มีผู้ทำไม่มีผู้ถูกกระทำไม่มีผู้รับการกระทำ โอ้โห ดูนี่ทำไมง่ายเกิน คือทำไมทำง่ายๆแล้วทำเป็นเรื่องให้เป็นเรื่องยากไปเลย มนุษย์ ทำทุกอย่างให้ยากขึ้น ศาสนาก็สอนเรื่องง่ายๆไม่ใช่สอนทำให้เป็นอุปทานหมด เป็นทิฏฐุปาทานเป็นกามุปาทานเป็นศีลปุปาทานเป็นอัตตุปาทาน มันฉันทราคะพอใจ พอใจในอุปทาน พอใจในรูป รูปอะไรมี ไม่เห็นมีรูปอะไรไม่เห็นมีเวทนาอะไรสุขทุกข์อะไร ไม่เห็นมีแก่ไม่เห็นมีเจ็บไม่เห็นมีตายอะไร เพราะมันไม่มีอะไรในอะไร เออ ราคะไม่ปรากฏ ไม่มีกามฉันทะไม่มีนันทิราคะ ไม่มีภวราคะ เขาไม่มีฉันทะแล้วไม่รู้จะมันเกิดยังไง จะหาที่เกิดตรงไหนได้ เกิดมันต้องมีความพอใจเกิด ตายต้องมีพอใจตาย ทุกข์ต้องมีพอใจทุกข์เจ็บต้องมีพอใจเจ็บได้ต้องมีพอใจได้ไม่รู้พอใจอะไรไม่พอใจอะไร คือ พอใจไม่พอใจก็ไม่ได้ พอใจก็ต้องมีความพอใจฉันทะ ไม่พอใจก็มีความไม่พอใจมีความฉันทะกามฉันทะ พอใจไม่พอใจ พอใจไม่พอใจไม่พอใจคือพอใจพอใจคือไม่พอใจเฮ้ยผิดเลย เพราะเป็นฉันทะทั้งหมด เออ เลย อะไรก็เลยพอดีหมดเลย เย็นก็พอดี อะไรก็พอดี พอดีก็ไม่มีฉันทะว่าพอดีหรือไม่พอดีไปสมมติขึ้นมา สมมติว่าพูดให้มันคือคือเฉย ไม่มีสมมติว่าอะไรอะไร ก็ไม่มีความพอใจในอะไรหรือไม่พอใจในอะไรอะไร จะว่าอะไรอะไรก็ไม่มีอะไร เป็นสังขารทั้งหมด พอใจก็เป็นสังขารไม่พอใจก็เป็นสังขาร ก็เลยเห็นไม่มีอะไรในอะไร เหมือนนั่งเรืออย่างเดียว มันได้อะไรอัศจรรย์มากมายมหาศาล ถ้าอยู่เป็นที่ไม่ได้เห็นเนี่ยไอ้บ้าวันนี้น่ะธรรมะอะไรนี่ ไม่ได้เห็นเนี่ย เพราะมันไปแช่ตุ๊กๆอยู่ในฉันทะใช่ไหม
ครับ
ธรรมฉันทะธรรมฉันทะปฏิฆะ มันจะแช่ แช่อยู่ในภพภูมิมันนั่นแหละ พอมีขึ้นมาก็แช่ เหมือนกับนอนแช่น้ำ น้ำเน่าก็นอน น้ำฝนก็นอนน้ำหอมน้ำอบ นอนแช่อยู่ในฉันทราคะหมด น้ำร้อนก็นอน น้ำเย็นก็นอน พิษหมด นอนแช่ตรงน้ำเย็นกับพิษน้ำร้อนกับพิษน้ำหอมกับพิษ น้ำหวานกับพิษ เพราะมันยังมีภพภูมิที่จะแช่อยู่ แต่มันอัศจรรย์ พูดยังไง อัศจรรย์อยู่ที่จะพูดเรื่องอัศจรรย์ เพราะอัศจรรย์ก็เป็นพอใจอีกแหละ ไม่อัศจรรย์ก็ไม่พอใจอีกแหละ ว่าพูดไป ไม่พูดก็ไม่มี ไม่มีสังขารวจีสังขารบอกสุด จะบอกใครได้ เขามีแต่เขาไปผูกไปพันไปมัด มันก็ ทำไมมันดูง่ายนิดเดียว ทำให้มันยากเองอ่ะ
ไอ้สายมือเลยครับ
มันก็มีเชือกเลย ไม่มีใครมาแย่งเลยไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีใครมาแย่งไม่มี กามฉันทะมาแย่งเราเลย แล้วก็ไม่ใช่ของเรา ไม่มีเรามีแต่ความ มีเรามีแต่เรา ไม่มี ไม่มีตัณหา ไม่มีนันทิ ไม่มีอนัตตราภินันดี ตรงนี้ไม่เคยมาสักที เคยมาสักทีไหมว่าตรงนี้
ยังครับมีแต่คนตรง
ไม่ค่อยมาหรอกตรงนี้
ไม่ได้มาอาจารย์ไม่มาสักทีครับตรงนี้
ใช่ไหม
ครับ
เราว่ายังไม่มาสักทีนะ
ก็เตลิดเดี๋ยวคนหลายว่าอย่างงี้
เออเออเออ
เอาน้ำมันเพิ่งลงมาอาจารย์
โอ้มันแห้งพอสีมันยังขึ้นมา
เพิ่งตกมาถึง
เนี่ยลูกยาง ไม่ใช่ยางนั่นนะนี่ยางนี่มันซับกินได้ นี่ลูก โอ้สีมันนั่นเว้ย